อุดรธานีร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเอกชนจัดพิธียิ่งใหญ่นะครับนั่นก็คือจัดพิธีหาบน้ำอาบผู้เฒ่าให้หมู่เฮาอยู่ดีมีแหงภายในงานสงกรานต์เมืองอุดร สองห้าหกเจ็ด เมื่อวานนี้ที่เวทีกลางทุ่งศรีเมืองอุดรธานีนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดกิจกรรมหาบน้ำอาบผู้เฒ่าให้หมู่เฮาอยู่ดีมีแหงตามโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวมหาสงกรานต์จังหวัดอุดรธานีโดยมีนายวิเชียรขาวขำนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีนำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการประชาชนชาวอุดรธานีร่วมพิธีในขณะที่นางรำนายรำห้าร้อยสิบคนและผู้สูงอายุ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ คนทุกคนต่างก็สวมใส่เสื้อลายดอกจานร่วมงานกันอย่างคึกคัก ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมสืบสานรักษาต่อยอดขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีของชาวอีสานให้คงอยู่ส่งต่อสู่ชนรุ่นหลังโดยในอดีตเมื่อถึงวันสุดท้ายของวันสงกรานต์ก็จะมีสุภาพสตรีหาบน้ำตะเวนไปตามบ้านเรือนที่มีผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องปู่ย่าตายายของใครก็ตามพอทราบว่ามีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านก็จะนำน้ำที่หาบมานั้นขออาบให้ผู้สูงอายุและขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองโดยงานนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีและผู้ร่วมงานได้ร่วมชมขบวนนางหาบนายหาบซึ่งเป็นกลุ่มหนุ่มสาวจำนวนห้าร้อยสิบคนร่วมกันหาบน้ำเดินเข้าไปประกอบพิธีรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ คนเพื่อขอรับคำอวยพรเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นปีใหม่ไทยต่อการดำเนินชีวิตและการทำงาน
พื้นที่ขอขมานะครับ และ ภาวะภาษาที่ไหนนะครับเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนะครับรวมถึง การเทศกาลผู้แทนราษฎร นะครับที่เราเองนะครับ และนั่นก็คือนะครับนะครับในประเพณีสำคัญวันนี้นะประเพณีสงกรานต์นะครับ เดียว อัปเดตเลย เนื่องจากว่าน้ำไม่เป็น แต่เป็นน้ำพระพุทธมนต์น้ำศักดิ์สิทธิ์และก็เป็นน้ำ